หลายกลุ่มเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมรำลึกการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 ครบรอบ 88 ปี ขณะที่กองทัพบกทำบุญรำลึกกบฏบวรเดช พุทธศักราช 2476 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภาค 6 ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพาราที่บึงกาฬ กลุ่มผู้ประกอบการรถเช่าร้องเรียน ถูกผู้เช่าอ้างตัวเป็นข้าราชการ เช่ารถแล้วไม่ส่งคืนรวมกว่า 20 คัน ประเทศไทยไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่ในประเทศครบ 30 วัน สบคเตรียมผ่อนคลายกิจการกิจกรรมที่เหลือ 1 กรกฎาคมนี้ สวัสดีครับ นี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิตินะครับ พุธที่ 24 มิถุนายนนะครับ